สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนากรกฎท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะว่าดาวพุธย้ายรอบนี้ดวงชะตาของท่านจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะเพราะว่าดาวอาทิตย์ก็ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อการพูดคุยการทำงานของท่าน พอสมควรและการย้ายครั้งนี้จะมาเพื่อส่งเสริมท่านมาเพื่อสนับสนุนท่านหรือมาเพื่อทำให้ท่านนั้นเกิดเรื่องราวยุ่งยุ่งนะคะเกิดความวิตกกังวลใจมีเรื่องให้ท่านต้อง แก้ไข อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันเลยค่ะเพื่อที่ว่าท่านฟังแล้วท่านจะได้ไม่ประมาทนะคะถ้าท่าน คิดว่าบางอย่าง สามารถนำไปปฏิบัติและปรับใช้กับท่านได้ ก็ให้ทำได้เลยนะคะเพราะว่าการที่เรารู้ดวงล่วงหน้า เรามักจะได้รับประโยชน์ จากการที่เราดูดวงนั่นก็หมายความว่าถ้ามีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นเราจะสามารถรู้ทางหนีทีไล่สำหรับเรื่องราวนั้นๆเราจะมีทางแก้ทางออกที่ดีให้กับเรื่องราวนั้นๆนั่นเองค่ะ ดาวพุธย้ายในวันที่สาม มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะและการที่ดาวพุธย้ายครั้งนี้จะเกี่ยวพันกับชาวลัคนาราศีกรกฎก็คือว่าเรื่องของ อ่าครอบครัวนะคะหรือว่า ท่านจะได้รับข่าวบางอย่างนะคะจะได้รับข่าว จากทางไกล และอาจจะเป็นข่าวที่ทำให้ท่านนั้นคือพูดง่ายๆจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าเรื่องนั้นจะเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามสิ่งที่ท่านจะต้องมีนั่นก็คือว่าตั้งสติให้ไวนะคะเพราะว่าบางท่าน สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านอาจจะทำให้ท่านเกิดความวิตกกังวลใจมีความรู้สึกเป็นห่วงใครบางคนมากเป็นพิเศษนั่นเองนะคะที่สำคัญช่วงนี้ท่านจะได้รับข่าวจากทางไกลค่ะ ท่านใดที่อยู่ห่างบ้านห่างครอบครัว ท่านก็จะได้รับข่าวจากคนในครอบครัวโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อาจจะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ป่วยไข้ไม่สบายนะคะ ส่งผลให้ท่านนั้นเกิดความวิตกกังวลใจเป็นห่วงนั่นเองนะคะ หรือในช่วงนี้ถ้าท่านจะต้องพูดคุยกับคนในครอบครัว โดยเฉพาะปัญหาเก่าๆ หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามที่ท่านตั้งใจว่าจะพูดคุยในช่วงวันที่ สามถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนี้พอดี ยังไงก็ขอให้ท่านนั้นมีสตินะคะ พูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล เพราะช่วงนี้ท่านอาจจะตัดสินใจพูดคุยเรื่องปัญหาเก่าๆที่คาราคาซังสำหรับท่านกับคนในครอบครัวนะคะ มีเรื่องที่จะต้องปรึกษาหารือกัน บางท่านก็อาจจะต้องพูดคุยกับบุตรหลาน ในเรื่องที่เขาเป็นอยู่นะคะ หรือว่า คือพูดง่ายๆท่านกำลัง แก้ไขกับปัญหา เกี่ยวกับคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ ถ้า เป็นไปได้ให้ท่านค่อยๆพูดค่อยๆคุย ใช้เหตุผลในการพูดคุย เมื่อใดก็ตามที่นั่งคุยกันแล้ว และมีความรู้สึกว่าความคิดเห็นไม่ตรงกัน เริ่มหงุดหงิดโมโห ก็อย่าฝืนที่จะพูดต่อนะคะ ให้ท่านถอยออกมายุติการพูดคุยลงเท่านั้น ถ้าเรื่องนั้นสำคัญมากๆ ใจเย็นลงแล้วทั้งสองฝ่าย ทั้งท่านและคนที่ท่านกำลังพูดคุยด้วย อ่ะ ข้อนี้รวมไปถึงไม่ว่าท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามนะคะ กับใครก็ตามแม้แต่กับคนในครอบครัวนะคะ โดยเฉพาะท่านพยายามที่จะแก้ไขกับปัญหานั่นเองค่ะ ถ้าหงุดหงิดโมโหไม่ต้องพูดให้หยุดไปเลยนะคะ เมื่อทั้งสองฝ่ายอารมณ์ดีแล้ว เย็นลงแล้ว ค่อยหันหน้าเข้ามาปรึกษาหารือกันอีกครั้ง และที่สำคัญถ้าท่าน จะต้องเซ็นเอกสารต่างๆในช่วงนี้ ท่านก็จะต้อง อ่านทุกบรรทัด อ่านทุกตัวอักษร อ่านเอกสารให้เข้าใจ แล้วท่านค่อยลงมือเซ็น ต่อมา ถ้าท่านจะพูดคุยตกลงเจรจาต่อรองอะไรกับใครก็ตาม อาจจะเป็นการ คุยกับหุ้นส่วน หรือคุยกับลูกค้านะคะ ขอให้ท่านมีความชัดเจนในคำพูด คำพูดของท่านจะต้อง ไม่คลุมเครือ จะต้องชัดเจน และมีความ คือพูดง่ายๆ ท่านจะต้องจริงจังกับการใช้คำพูด เด็ดขาด หนักแน่น แล้วสิ่งที่จะเป็นปัญหาจะไม่มี ไม่ต้องเกรงใจใครทั้งสิ้น ต้องการอะไร อยากได้อะไรพูดไปเลยนะคะ แล้วจะส่งผลดีกับตัวท่านแน่นอน สำหรับการเซ็นเอกสาร ถ้าอ่านแล้วท่านมีความรู้สึกว่าเอกสารนั้น ไม่มีความเป็นธรรมสำหรับท่านให้โต้แย้ง ให้เขานั้นนะคะทำเอกสารขึ้นมาใหม่จนกว่าท่านจะพอใจแล้วค่อยลงมือเซ็นโดยเฉพาะเอกสารเรื่องเงินเงินทองทองเอกสารเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดินนะคะให้ท่านระมัดระวังให้มากๆเอกสารเกี่ยวกับการทำงานด้วยท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขท่านจะต้องเช็คให้ดีๆดูให้ดีๆก่อนที่ท่านจะเซ็นเอกสารหรือว่ายื่นเอกสารส่งเอกสารนะคะแล้วท่านจะ ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นในเวลาต่อมาแต่ท่านขาดความละเอียดรอบคอบไม่มีความรัดกุม เอกสารจะทำให้ท่านนั้นเดือดร้อนในเวลาต่อมารวมถึงการพูดคุยด้วยนะคะถ้ามัวแต่เกรงใจยิกยิกยักยัก อีกฝ่ายเขาจะหาทางเอารัดเอาเปรียบหรือท่านจะเสียรู้ถ้าท่านนั้นไม่ดูเอกสารให้ดีๆแล้วลงมือเซ็นเลยฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านละเอียดรอบคอบและรัดกุมรวมถึงการทำงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะอย่าเชื่อใจคนอื่นมากอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปมันจะทำให้ท่านนั้น เกิดความยุ่งยากในเวลาต่อมานั่นเองนะคะให้ท่านระมัดระวังให้ดีๆนะเพราะว่าช่วงนี้อะไรก็ตามที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้นและท่านจะได้รับเอกสารบางอย่างนะคะอาจจะมีคนยกสิ่งของให้หรือบางท่านอาจจะได้ของมือสองอาจจะมีการตัดสินใจซื้อรถมือสองก็ได้หรืออาจจะซื้อบ้านมือสองก็ได้ถึงได้บอกว่าให้ท่านระมัดระวังการเซ็นเอกสารดูให้ดีๆนะคะอย่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นท่านจะต้องเจาะลึกมากกว่านั้นสำหรับสมมุติถ้ามีคนมานำเสนอที่จะขายบ้านมือสองให้กับท่านท่านจะต้องไปดูบ้านเลยนะคะ อย่าดูแค่รูปดูบ้านถามคนข้างบ้าน ว่าบ้านนี้มีตำนานไหม บ้านนี้เคยมีปัญหาอะไรไหมและดูให้ดีๆนะคะว่าเจ้าของบ้านคนที่จะขายบ้านกับคนในบ้านเขาคุยกันรู้เรื่องหรือยังนะคะแล้วท่านจะได้ไม่มีปัญหานั่นเองค่ะเพราะว่าช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้สิ่งของมือสองมีดวงได้ของต่อจากคนอื่นนะคะถ้าตั้งใจที่จะซื้อรถหรือว่าซื้อบ้านมือสองจะได้ซื้อนะคะมีโชคลาภและข่าวดีจากการแก้ไขปัญหาท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการซ่อมสร้างต่อเติมรีโนเวทค่อนข้างที่จะโดดเด่นท่านใดที่เป็นวิศวกรหรือว่าท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการออกแรงนะคะอาจจะเป็นอ่ะ คนที่ ทำงานคือคือพูดได้ง่ายท่านใดที่สายบู๊สายลุยช่วงนี้งานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาทนายนะคะหมอศัลยกรรม ต่างๆโอ้โหบอกได้เลยว่าลูกค้าเข้ามาดีมากนะคะลูกค้าเขาจะแนะนำกันปากต่อปากมีโชคลาภ บางท่านจัดการเรื่องมรดกทรัพย์สินสำเร็จนะคะ ท่านจะได้เกี่ยวพันกับ เรื่องราวภายในครอบครัว อาจจะได้รับข่าวบางอย่าง หรืออาจจะมีคนในครอบครัวญาติผู้ใหญ่นะคะ ตัดสินใจยกสมบัติ ยกบ้านยกทรัพย์สินที่ดินให้กับท่านก็เป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะเป็นในรูปแบบที่ว่า คู่ครองของท่านนะคะ เขามีข่าวดีทางญาติญาติฝ่ายคู่ครองหรือว่า คนที่เป็นหุ้นส่วนกับท่าน เขาจะยก ส่วนเขาจะยกผลประโยชน์บางอย่างบางส่วนที่เป็นของเขาให้กับท่าน หรือคู่ครองคนรักเขามีข่าวดีเกี่ยวกับทางบ้านนะคะ ญาติผู้ใหญ่ของเขายกสมบัติให้ก็เท่ากับว่าก็เป็นข่าวดีของท่านเช่นเดียวกันค่ะ ช่วงนี้นะคะมันจะมีทั้งเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น มีทั้งเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น และเป็นเรื่องที่ทำให้ท่านแอบวิตกกังวลใจ ระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านป่วยไข้ไม่สบายด้วยนะคะ พยายามจะตักเตือนท่านให้รับประทานหยูกยาให้ตรงเวลาถ้าท่านนั้นมีโรคประจำตัวหรือว่าท่านจะทำอะไรก็ตามให้ท่านนั้น ค่อยๆทำนะคะ อย่าอย่าลุกเร็ว อย่าเดินเร็วอะไรประมาณนั้น เพราะว่าคนแก่เองก็แข้งขา กระดูก กระเดี่ยวไม่ค่อยดีนะคะ คือพูดง่ายๆ ท่านก็อ่อนแรง การเดินการลุกอะไรของท่านก็ไม่เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ขอให้ท่านนั้นดูแลเอาใจใส่ผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึง จะได้รับข่าวบางสิ่งบางอย่างจริงๆนะคะเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึง และให้ท่านระมัดระวังคนจะทำให้ท่านเสื่อมเสีย คนจะทำให้ท่านนั้นเสียชื่อเสียง ระวังคนใส่ร้ายใส่ความ ระวังนะคะ มีคนพยายาม หาทางริบเครดิตท่าน เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ท่านนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง โดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายช่วงนี้ให้ระมัดระวังคู่แข่งให้ดีๆ ถ้าทำงานพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศก็ระมัดระวังนะคะ ระวังคนที่ไม่ชอบหน้าท่านเขาจะคอยกลั่นแกล้งทำให้งานของท่านติดขัดล่าช้ามีปัญหานะคะ หรืออ่าต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง นะคะ ระวังเขาจะหาว่าท่านคือพูดได้ง่ายอย่าไปเล่าหรือระบายอะไรให้ใครฟังในช่วงนี้เขาจะนำความของท่านไปขยายและบอกต่อ นะคะ ท่านไม่ได้พูดเขาจะหาว่าท่านพูด มีคนพยายามทำให้ท่าน คือเขาพยายามที่จะเลื่อยขาเก้าอี้ท่านอยู่นะ บางท่านก็ แอบฟ้องผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้ท่านเสื่อมเสียทำให้ผู้ใหญ่นั้นมองท่านในมุมที่ไม่ดีนั่นเองนะคะ ให้ระมัดระวังคนให้มากๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวพุธย้ายช่วงนี้ ท่านจะเหนื่อยหน่อยแต่จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมีดวงได้สิ่งของนะคะอาจจะเป็นสิ่งของจากมีคนยกให้มีคนมอบให้ก็เป็นไปได้แต่ว่าจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าปัญหาบางปัญหาไม่น่าจะเกิดก็เกิดนั่นเองนะคะแต่ข้อดีถ้าท่านตั้งใจที่จะแก้ไขกับปัญหาบางอย่างถ้าจะแก้ไขได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นช่วงที่เหนื่อยจะทำอะไรอย่าไว้ใจคนมากอย่าเชื่อใจคนอื่นมากทำเองจะดีที่สุดแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะในความเหนื่อยของท่านก็ยังมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะบุตรหลาน คนในครอบครัวญาติพี่น้องบางครั้งเขาจะนำเรื่องที่ทำให้ท่านนั้นมีความรู้สึกว่าอึดอัดใจอยู่บ้างหรือนำสิ่งที่หรือเขาจะทำให้ท่านมีความรู้สึกว่าอาจจะคิดเรื่องของเขาบางเรื่องนั่นเองนะคะเขาอาจจะพูดทำให้ท่านบั่นทอนจิตใจท่านบ้างแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะถ้าท่าน มีสตินะคะ ก็โดยภาพรวมแล้วช่วงนี้ก็ไม่เสียหายสำหรับท่านมากนะเพราะว่าอย่างน้อยๆนะคะงานที่ท่านทำก็จะประสบความสำเร็จนะคะและที่สำคัญเป็นคนที่เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองใครก็ตามที่เขาทำไม่ดีกับท่านคิดร้ายกับท่านเขาจะแพ้ภัยตัวเองเพราะว่าคุณงามความดีความขยันอดทนของท่านนะคะ และท่านเป็นคนที่เป็นคนที่ซื่อสัตย์ทำอะไรก็ตามนะคะสามารถตรวจสอบได้สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะจะเป็นเกราะคุ้มครองท่านทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถทำอะไรท่านได้นะคะอย่าไป ผูกใจเจ็บนะคะสิ่งใดที่เขาทำเดี๋ยวเขาก็ได้รับไปเองนะคะให้ท่านนั้นหาโอกาสทำบุญบ่อยๆขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจะประสบความสำเร็จช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นฝันแม่นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นท่านมักจะรับรู้ได้ล่วงหน้านะคะหรือแม้แต่บางท่านอยู่ๆก็ได้โชคลาภที่โดยที่ท่านคาดไม่ถึงสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงบางครั้งจะเป็นเรื่องราวดีๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านได้โชคลาภจากการที่ดาวพุธย้ายครั้งนี้ขอให้พูดจาเป็นเงินเป็นทองนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ